ว่าเราก็ยังเปิดใจที่จะรับใครเข้ามาในชีวิต
ใช่
การอะไร
ไม่คือฟางไม่ได้ปิดตัวเองแต่ว่าถามว่าตอนนี้เราโฟกัสไหมเราไม่ได้โฟกัสเลยอะไรเงี้ยค่ะก็โฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าไม่ได้เป็น priority สำคัญของชีวิตคือถ้าเจอที่ใช่แล้วก็เวลาที่มันโอเคอะไรเงี้ยก็ดำเนินต่อไปได้แต่ว่าถ้ายังไม่ใช่ก็ไม่รู้สึกว่ารีบร้อนว่าต้องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยอยากค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าค่ะ ก็ทราบเท่าที่พี่ๆทุกคนทราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทราบเท่าที่เขาอยากให้ทุกคนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะยินดีกับทุกความสัมพันธ์ทุกความรักอยู่แล้วแต่ว่ารายละเอียดก็คิดว่าไม่พูดดีกว่าเพราะว่าวันนี้พี่เขาก็มาอะไรเงี้ยให้เจ้าตัวเป็นคนอธิบายเรื่องราวของตนเองดีกว่าค่ะ
หลายคนอาจจะ
ก็ทักทายตามปกติอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้อย่างที่เห็นว่างานก็คือเรานั่งอยู่ข้างบนตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันขนาดนั้น
หลายคนอาจจะงงเพราะว่าเขาก็ไม่แน่ใจความสัมพันธ์ของเราก่อนหน้านี้ว่ามันตรงไม่ตรงมันยังไง
ความชัดเจน
อ๋อ ตอนนี้ไม่น่างง <laughs> ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วเรียบร้อยค่ะ
อ่ะแล้วหลายคนก็รู้สึกว่าการอยู่ค่ายเดียวมันจะอะไรยังไงไหมหรือว่า
ไม่นะคะฟังว่า เราไม่ได้ทะเลาะอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังเป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกันร่วมงานกันได้แบบปกติ คืออยู่ค่ายเดียวกันไงต้องเจอกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันคือการจบกันด้วยดี
ได้ดีค่ะได้ดีค่ะ